ผมเกษียณมาได้สองปีแล้ว ผู้คนมักพูดเสมอว่าชีวิตหลังเกษียณคือการพักผ่อน แต่ผมกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น เพราะในแต่ละวันของผมไม่มีอะไรที่ทำให้ผมต้องเหนื่อยเลย ผมอยากทำงานแต่ไม่มีใครรับ ผมยังเดินไหว ทำงานไหว ความจำก็ยังดี แต่ทุกที่เขาบอกผมว่า
ลุงแก่แล้ว
คำคำนี้มันเหมือนประตูที่ปิดใส่หน้าผมทุกวัน
ลุงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเอง ออกไปลุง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 
เมื่อประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ พรรคพลังธรรมใหม่จึงเสนอนโยบาย งานใหม่วัยสว สนับสนุนให้ผู้เกษียณอายุที่ยังอยากทำงาน ได้มีโอกาสสร้างรายได้ เป็นนโยบายที่ไม่เพียงช่วยให้ผู้สูงอายุมีรายได้เท่านั้น แต่ยังช่วยลดภาระของประเทศอีกด้วย
ผมไม่ได้ต้องการเงินมากมาย ไม่ได้ต้องการให้โลกยกย่อง แค่อยากทำงาน การได้ทำงานทำให้ผมได้ชีวิตกลับคืนมา อย่าปล่อยให้คำว่าแก่ทำให้คนที่ยังมีแรงต้องกลายเป็นคนไร้ค่า เพราะวันหนึ่งเราทุกคนก็จะเดินมาถึงจุดนี้เหมือนกัน
มาช่วยเราทำนโยบายนี้ให้เป็นจริงด้วยการกาเบอร์ สามสิบแปด